สวัสดีครับผม พบพ้อครับน้าเด่นฟิชชิ่งไทยแลนด์นี่นะครับมื้อนี้ พานาน่าออกหมาย ไปล่า รถถังของเจ้า บ่รู้ว่าผมจะได้หมายบ่ครับกำลังอยู่ออก ครับวันละตื่น <laughs> ครับผม ไปครับ ไปหาหมายกันครับ ออกหมายมื้อนี้ ว่าจะลงเบ็ด7 คันครับ จะกี่ได้หมายบ่ แดดดีครับมื้อนี้แดดดีสุดยอดเลย อากาศดีครับฟ้าเปิด ไปครับหาหมายกันครับเงี้ยที่ใส่นะครับมื้อนี้ครับเงี้ยของผมเองครับ เงี้ยของน้าเด่นฟิชชิ่งกับลำแตงนะครับ มื้อนี้ ผสมกับมะพร้าวน้อยหนึ่งครับ กับขนมปัง เพื่อจะเป็นตัวยีสวกครับใส่ หัวเงี้ย2 ถุงครับ ลำแตงถุงหนึ่งครับ เข้มๆแน่น้อยออกเปรี้ยวๆแน่น้อยมาดิ ไปครับไปหาหมายครับครับพ้อกันอยู่หมายเลยครับผมคันสองครับนั่นน่ะ คันที่สอง ฟ้าวแล้วครับไว้เอาแต้มแรกฟ้าวครับ เอาลงไหมเอาลงไหม ฟ้าวครับ นี่ครับ รอรุ่นครับ ตะเพียน <laughs> ปลาหลุดครับเกือบตกน้ำ <laughs> ครับผมนะวันนี้ผมก็ลงเบ็ด7คันนะครับ ลงเบ็ด7คันครับ ดึงไปเทียนหนึ่งครับสงสัยเป็นยี่สกดึงเข่าตอครับ ลากเลยครับ แล้วนอกนั้นก็มีแต่ปลาตะเพียน ใส่น้อยๆนะครับ นี่ครับทั้งหลังผมครับ เริ่มเที่ยงแดดออกแดดทั้งแดดทั้งขี้ฟ้าครับผมมามืดตึ๊บเลยครับ จะเอาช่วงไหนนะครับแต่ว่าแดดออกก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับ แต่ว่าดึงเทียเดียวก็บ่เข้าอีกเลยครับยี่สก มีแต่ปลาตะเพียน ได้แต่ปลาตะเพียนครับ 3-4 ตัว ก็ใส่ทอดครับผมก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งครับ วันนี้ไว้มาล่ารถถังครับไม่รู้ว่ามันเข้าว่ามันเข้าเที่ยนึงเป็นนิมิตหมายที่ดีครับ รอลุ้นกันต่อไป ครับ ผักตบก็เริ่มมาหลายแล้ว นี่ครับ ผักตบ นี่เบ็ด7คันครับมื้อนี้ลง7คัน ลงเบ็ดเบอร์ 0.5 4 คันครับแล้วก็ เบอร์9เอ้ยเบอร์8เบอร์8ครับเบอร์8 3คัน ตะกร้อตายครับตะกร้อตาย4คันตะกร้อวิ่ง 2.5 3คันครับ ก็ รุ่นทั้งปลาน้อยปลาใหญ่นะครับมันยังได้บ่ผิดหวัง อากาศก็ถือว่าแดดครับแต่ว่าฝนมาทางหลังที่ครับฝั่งกรุงเทพ โอ้ <laughs> มาลุ้นกันครับลุ้นทั้งปลาลุ้นทั้งฝนพี่น้อง ครับผมรอลุ้นกันครับเดี๋ยวได้ตัวใหญ่ๆผมมีไทยเบิ้งครับ ครับผมรอลุ้นเลยครับ <laughs> ในที่สุดกับมาจนได้ครับสิ่งที่บ่คาดคิดครับฝนครับ สบายแล้วครับตอนนี้ได้ตัวลำบากแล้วครับยี่สก ตั้งแต่คืบมาแดดบ่ออกอะปลาบ่เข้าเลยครับบ่ตอดตะเพียนก็บ่ตอดนะครับ นี่ครับ ฝน มาแล้วครับ หมันครับไปใส่พ่อตะฝน พ่อตะฝนไปใส่กันเลยโอ้ตายตายตาย ครับเอานี่สู่ต่อได้ครับ ตอนนี้ประมาณเที่ยงครึ่ง ก็ สู่ต่อพี่น้อง สู่ต่อครับ <laughs> ก็ถือว่าตก ครับแห้งพอสมควรอยู่นะครับ โอ้โหนิ่งครับ ครับผมยากแล้วครับ ยีโซกันฝนตกให้จบนะครับเกม ไม่ใช่ ถ้าเขาก็คือฟุกเหรอพี่น้อง ครับ ใจ ก็ยังสู้อยู่พี่น้องก็สู้ต่อไปครับผม <laughs> เฮ็ดหยังบ่ได้ครับนาหน้าตอนนี้ครับ ฝนตกครับ เมื่อ ว้า นี่ครับต้องรอหยุดอย่างเดียวครับถึงจะเปลี่ยนเงียได้ แย่เลยครับแบบนี้ครับ เบิดหวังแหละครับรถถังผม <laughs> มาอีกแล้วโอ้ย ว้ายผมมือหัวนะบ่า สุดยอดครับ ตกปลาย่ำใดฝนตกย่ำนั่นครับจะเป็นอย่าง <laughs> ชีวิตหนุ่มชีวิตนาเด่น โอ้ยตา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 ยพี่น้องเลย ครับรอฝนหยุดครับรอฝนหยุดอย่างเดียวครับ ครับ คันแรก นี่ เดี๋ยวผมเอาขึ้นมาให้เบิ้งครับ ตัวปลา นี่ครับพี่น้องใช่นี่ <laughs> หลายคักครับ ผมไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวพี่น้องอย่าว่าบ่เอาปลาขึ้นมาให้เบิ้งจักเที่ยนี่ครับนี่ครับตัวปลา นี่ครับ นี่คันนี้คันนี้ คันนี้ครับ จอดให้ครับนี่ครับนี่ ตะเพียนครับ ใส่ งามๆ ปลาทูครับ <laughs> นี่ ปลาทู <laughs> บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ <laughs> พอได้ปิ้ง พี่น้องฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ